ภูเก็ตไม่แพงอย่างที่คิด สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมาเจอกันอีกแล้วใน EP ที่ 3 ของเราบนเกาะภูเก็ตแห่งนี้ วันนี้ เราจะพาเพื่อนๆไป กินกล้วยทอดที่เด็ดที่สุดในเกาะ แล้วไฮไลท์ของวันนี้ของเรานะคะ เราจะพาไป ที่ลับๆแห่งหนึ่งที่คิดว่าทุกคน น้อยอะค่ะที่จะรู้จักสถานที่แห่งนี้ แล้วเราเองมีความตั้งใจเป็นอย่างมากที่จะให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสภูเก็ตในแบบที่แตกต่างค่ะ จะไป ซื้อกล้วยทอดนะคะกล้วยทอด <laughs> กล้วยทอดฉำฉา ร้านนี้คือ ข้อดีของเขาอ่ะปกติจะเป็นคนที่แบบไม่ทานกล้วยทอดแล้วก็แบบกรอบกล้วยกรอบอร่อยค่ะ คือน้ำมันใส สะอาดมาก ถ้าเกิดว่าแบบคนต่างจังหวัดอย่างเงี้ยมาเที่ยวก็จะซื้อของฝากก็มาที่ตลาด ฉำฉาตรงเนี้ยก็คือตลาดหล่อโรงเนี่ยค่ะก็ซื้อของฝากอะไรอย่างเงี้ยได้ครบเลยค่ะก็จะได้อุดหนุนแบบชาวบ้านแถวๆนี้ด้วย
Local
ใช่
คน local
ใช่ค่ะ ก็มีขนมหลากหลายนะคะเหมือนเต้าซ้อคุณเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็มีวางจำหน่ายที่นี่เหมือนกันแล้วก็แบบพวกขนมพื้นบ้านภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ย ก็มีทุกอย่างเลยค่ะ สามารถแบบ Google Map มาได้เลยนะคะตลาดฉำฉาก็จะมีที่จอดรถ สะดวกอยู่ ค่ะ ก็ตามมาได้เลย ค่ะวันนี้นะคะก็มีเงินอยู่320 บาทนะคะก็จะ ลองดูกันว่าเราจะใช้เงินกันไปเท่าไหร่นะคะ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นปอเปี๊ยะสดเที่ยง
ปอเปี๊ยะสดร้านนี้ ดังมากค่ะ
อ๋อแกเคยทำอยู่ที่ไอ้นั้นไหม
ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ
ปอเปียคนนี้หล่อนะแปะถอดหน้ากากก่อน
<laughs> ใช่
ถอดหน้ากากเป็นตับแตกเลย
ก็ชิ้นละ15 บาทนะคะ อ๋อนี่ไงมีราคาอยู่1ชิ้น15 บาท2ชิ้น30แล้วก็3ชิ้น45 บาทหยุดร้านหยุดทุกวันอังคารนะคะ ใช่ไหมคะ ด้านหลังก็จะมีโต๊ะให้นั่งนะคะ ใช่ มีครบเลยค่ะร้านใกล้ๆก็มีโอเอ๋ว น้ำแมงลักน้ำแข็งใสโบราณ ภูเก็ตนะ
โก้ย
เรียกอะไรนะ
เกี่ยมโก้ย
เกี่ยมโก้ยก็จะเหมือนเป็นแป้งอะค่ะแล้วใส่ต้นหอม
หอมเจียว
จะมีน้ำจิ้ม เด็ดหรือไม่เด็ดก็คืออยู่ที่น้ำจิ้มใช่แต่ร้านนี้อร่อยค่ะ
ใช่ แล้วก็ ปลาแนมเคยกินไหมอร่อยนะ
ไม่เคยกินปลาแนม
ลองซื้อไปสักหน่อย
เป็นของภูเก็ตเหรอ
อืม
จริงเหรอ
จริง
อ๋อปลาแนม
นี่
ขนมแบบ ขนมหวาน
ขนมสดแล้วก็ปลาแนมปลาแนม
ใช่ขนมสด ก็จะมีแล้วก็อันเนี้ยก็เป็นของดังภูเก็ตเหมือนกันนะคะ
ขนมขิง
ขนมพริก
ขนมพริกใช่
ใช่ค่ะก็จะมี พริกไทย ใช่ไหมมีพริกไทยเป็นส่วนผสมกินแล้วก็จะแบบร้อนๆ
ก็เหมือน gingerbread อะประมาณอารมณ์
ใช่
gingerbread
เขาเรียกว่าอะไร
โลบะ
เกียนทอดเนาะ
ใช่น่าจะเป็นร้านโลบะ
มาภูเก็ตอันเนี้ยก็ต้องทานนะคะ
ก็เป็น
เป็นพวกเครื่องในต่างๆอะค่ะแล้วก็จะมีเต้าหู้ทอดหัว
หัว หัวหูปอดไส้ลิ้นหัวใจเนื้อแดง
ใช่ ใช่ก็จะกินกับ มีน้ำจิ้ม
มีน้ำจิ้ม
ใช่ แล้วก็จะมี ผลไม้นะคะ กินกับเกลือเคยน้ำปลาหวานแล้วก็จะมีลอตเตอรี่ค่ะ <laughs> หมดละวันนี้เรามากันสายแล้วอะค่ะร้านก็เริ่มเก็บ
ตอนเช้าจะน่าจะ
ใช่ค่ะตอนเช้าของก็จะเยอะกว่านี้ค่ะก็จะเป็นแบบตลาดเช้าอะแบบขายอาหารเช้าอะไรเงี้ยค่ะ
เยอะกว่านี้
แต่ถ้าเกิดเรามาสายๆก็ยังมีร้านเมื่อสักครู่ที่เป็น ร้านอะไรนะปอเปี๊ยะสดหมี่ไทยแล้วก็พวกร้านขายขนมหวานของสดต่างๆอะค่ะก็ยังมีอยู่ ไป แล้วเราก็มาถึงไฮไลท์ของวันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะพาไปที่ไหน เย้ อันนี้ต้นแอปเปิล
ไหนก็
นี่ไงเขาเขียนไว้ อันเนี้ยที่มีอยู่ช่วงหนึ่งเห็นไหมเขาจะฮิตกันมากในพวก Facebook อะไรอย่างเงี้ยที่เอาไว้
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นใบเหมือนเอาไปทำแทนเอาไปใส่อาหารแทนจานพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นรูปถ้วย
อืม
สวยมาก
พริกไทยโอ้มี ตัวเยอะแยะเลย
ใช่ดูกล้วยแบบลูกโตมากกล้วยหอม
ไทยตัว
อันนี้คือพริกไทยนะคะไม่ใช่ต้นกาแฟนะคะ <laughs> รู้จักหรือเปล่า อันนี้นะคะจะเป็นเสาวรสน้ำผึ้งคือแบบรสชาติคือดีมาก ไม่หวานจนเกินไปแล้วก็น้ำผึ้งเนี่ยมันผสมกันกับ เสาวรสได้ดีมากคือเหมือนร้านอื่นๆที่ไปทานนะคะก็จะแบบเหมือนมีความรู้สึกเหมือนดูดไปแล้วถึงจะเจอน้ำผึ้งเป็นก้อนนะคะแต่อันเนี้ยกลิ่นของน้ำผึ้งแล้วก็เสาวรสผสมกันแบบ คือดีมาก แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของที่นี่นะคะ นี่เลย เป็นกาแฟ
ต้มแรงดัน
ใช่เป็นกาแฟต้มแรงดันนะคะคือแบบ อร่อยมากคือไม่ต้องใส่น้ำตาลหรือน้ำเชื่อมใดๆเลย ตอนที่ดื่มไปนะคะแบบ สัมผัสแรกที่ได้คือกลิ่นหอมอันเนี้ยเดี๋ยวจะต้องไปถามเคล็ดลับของที่ร้านว่ามันคือกลิ่นอะไรคือแบบไม่เคยทานกาแฟแล้วก็มีกลิ่นที่แบบดีขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ สุดยอดจริงๆ ค่ะแล้วก็เมนูที่นี่นะคะก็จะขายอาหารแค่ อย่างเดียวเท่านั้นก็คือก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแบบน้ำแล้วก็แบบแห้งวันนี้เราก็ลองชิมทั้งสองเลยนะคะแล้วก็จากที่แบบ อ่านรีวิวจาก เฟซบุ๊กของที่ร้านเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะใส่ ชื่อเพจของร้านเอาไว้ ในคลิปนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็น ก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ต้องปรุงเลยค่ะคือรสชาตินี่คือแบบเป๊ะมาก เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงกันนะคะเอ้าพูดมาตั้งนานแล้วอยู่ที่ไหน วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ สวนอิ่มสุข ค่ะตั้งอยู่ที่ กะรนค่ะ วิธีการมาร้านก็ง่ายเลยค่ะตาม Google Map มาเลยค่ะ เอาล้อเล่น Google Map ก็ได้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่อยู่ในภูเก็ตหรือรู้จักกะรนนะคะก็สามารถเข้ามาทางซอยปะตัก 14 แล้วก็ขับตรงเข้ามาเลยค่ะประมาณ 700 เมตรร้านจะอยู่ด้านขวามือค่ะเลี้ยวลงมาก็มีที่จอดรถสะดวกสบายเลยค่ะ เข้ามาสิ่งที่แบบ สัมผัสได้เลยคือความเป็นธรรมชาติคือเสียงน้ำตกเนี่ยคือแบบโอ้นี่มันภูเก็ตเหรอ เฮ้ย ต่อไปคนภูเก็ตก็ไม่ต้องไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายแล้วนะสิ ภูเก็ตก็มีของดีนะคะ
เรื่องราคา
อะไรนะคะ
เรื่องราคา
อ๋อแล้วราคา คือแบบ ราคามิตรภาพมากๆคือสัมผัสได้เลยค่ะว่าราคาดูเมนูแล้วราคาเนี่ยรู้เลยว่าเจ้าของร้านเขาทำมาเพื่อ แบบ อยากให้ภูเก็ตมีอะไรที่แตกต่างจริงๆเหมือนก๋วยเตี๋ยวชามนี้ค่ะ50 บาท เครื่องดื่มกาแฟ40 บาทแล้วก็ น้ำเสาวรส น้ำผึ้ง50 บาทค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่า งบที่เราวางไว้ในวันนี้เราจะใช้กันไปเท่าไหร่
เรื่องสถานที่มันเกาะ
อร่อยจริงๆ คือแบบ ความเปรี้ยวของมะนาว แล้วก็ความนิ่ม นุ่ม ของเส้นคือเข้ากันได้ดีมากเลยค่ะแล้วก็น้ำพริก เหมือนมีพริกอะค่ะเหมือนเป็นพริกเผา จากที่ดูเหมือนเป็นพริกเผาที่ทำเอง แล้วแบบรสชาตินี่คือ โอ้โหลืมเครื่องเคียงไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ได้เวลามาเปิดถุงที่เราไปช้อปปิ้งกันมาที่ตลาดฉำฉานะคะอย่างแรกเลยนั่นก็คือกล้วยทอดฉำฉานั่นเองค่ะคือเนี่ยเวลาผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วค่ะความกรอบ ก็ยังคงอยู่เหมือนตอนที่ซื้อมาเลยค่ะแต่ตอนซื้อมาเนี่ย ที่ร้านเขาบอกว่าน้องห้ามผูกถุงนะคะอันนี้อาจจะเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งของที่ร้านค่ะ เมื่อกี้เราจ่ายค่าเสียหายไปทั้งหมด40 บาท ค่ะ อ๋อแล้วก็สำคัญเลยอีกอย่างหนึ่งนะคะ กล้วยทอดที่นี่เนี่ยไม่อมน้ำมันเลยจริงๆค่ะ อร่อย The best แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นปลาแนม ปลาแนมเนี่ยไม่แน่ใจว่าจังหวัดอื่นอ่ะมีหรือเปล่า คือ จะเป็นเหมือน มะพร้าวเอาไปผัดกับปลา แล้วก็ปรุงรส ด้านบนนะคะที่เห็นได้ชัดคือเขาจะใส่ หอมสับอะค่ะมาให้ มีพริกแล้วก็กระเทียม ค่ะหั่นมาให้นะคะวิธีการกินเราก็จะตัก อย่างนี้แล้วก็ห่อลงไปในใบชะพลู อย่างนี้ค่ะแล้วก็ห่อเหมือนเมี่ยงคำค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ กลิ่นของ ใบชะพลูแล้วก็ความหวาน แล้วก็กลิ่นของหอมเข้ากันได้ดีมากเลยค่ะThe best แล้วก็ ปลาแนมเมื่อสักครู่ซื้อมา25 บาทนะคะ ก็รวมเป็น40 25เราจ่ายไปแค่65 บาท แล้วก็เมนูถัดมาก็จะเป็นปอเปี๊ยะ สด อันนี้เป็นแบบ มาภูเก็ตก็ต้องทานปอเปี๊ยะสดเจ้านี้ด้วยนะคะคือแบบเด็ดมากเพราะว่าจะมีน้ำจิ้มมาให้ เป็นถุงอย่างนี้ แล้วก็ ราดลงไป คือมีหลายร้านมากนะคะในภูเก็ตแต่ร้านนี้คือน้ำจิ้มเขาอะค่ะ จะมีความเข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมมาก
โอเค อ่าไม่รู้โอเค
ค่ะ สำหรับปอเปี๊ยะเนี่ย ชิ้นละ15 บาทเราซื้อมา2ชิ้น ก็30 บาทเมื่อกี้65 30เป็น95 บาทค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันดีๆของเราสองคนนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปของเราในวันนี้หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อแนะนำหรือต้องการให้เราไปที่ไหนสามารถใส่มาในคอมเมนต์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะและอย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ บาย